อบต.หนองหลวงยินดีให้บริการบ่ให้ทุกท่านต้องรอนานสิฟ้าวประสานให้ทันที ทุกฮ้อนมองได้นายกสมัยเพิ่นเต็มที่ส่วนราชการทำงานดีพี่น้อง happy กันทุกคน
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับการสรุปกิจกรรมประจำสัปดาห์ในรอบวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของอบต.หนองหลวงนะครับ เริ่มกันที่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง โดยการนำของนางสมัยชนาราช นายกอบต.หนองหลวงได้ลดธงครึ่งเสาในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อไว้อาลัยแด่นายอาเบะชินโซ อดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นที่ถึงแก่อสัญกรรมเป็นเวลาหนึ่งวันเวลา เก้านาฬิกานางสมัยชนาราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง มอบหมายให้นายทวีกุลสุวรรณ นายธงศักดิ์โพหนองโคก รองนายกอบต.หนองหลวง ร่วมประชุมประจำเดือนสัญจรกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนัน ตำบลหนองหลวง ซึ่งรอบนี้จัดการประชุมณศาลาประชาคมบ้านหนองสวรรค์หมู่ สิบสี่ วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง โดยการนำของนางสมัยชนาราช นายกอบต.หนองหลวง มอบหมายส่วนงานกองช่างลงพื้นที่ซ่อมแซมแก้ไขระบบไฟฟ้าสาธารณะเพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนตำบลหนองหลวงหลายพื้นที่ โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง บ้านแม่นาคแก้วสงครามหมู่ สิบหก สอง บ้านนายสุรพลโคตรแสนเมืองหมู่ สิบหก สาม บ้านแม่บิ้งนามเดชหมู่ ห้า สี่ บ้านแม่โสโคตรพัดหมู่ สิบเก้า ห้า บ้านแม่สะอาดสิงห์เนตรหมู่ สิบเก้า วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง โดยการนำของนางสมัยชนาราช นายกอบต.หนองหลวงได้มอบหมายนายทวีกุลสุวรรณ นายธงศักดิ์โพหนองโคกรองนายกอบต.หนองหลวง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกอบต.หนองหลวง หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่อบต.หนองหลวง ร่วมทำบุญถวายน้ำดื่มและเครื่องดื่มแบบชง แก่พระภิกษุสงฆ์ทุกวัดทั้ง ยี่สิบ หมู่บ้านในตำบลหนองหลวง เนื่องในวันอาสาฬหบูชาหรือวันเข้าพรรษา ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้ยังได้ถวายป้ายโครงการแกนนำสานสัมพันธ์ประชาคม รณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษา เพื่อติดในบริเวณพื้นที่วัดเป็นเครื่องเตือนสติให้ประชาชนที่มาทำบุญ ได้บอกต่อๆกันไป ลดละเลิกเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ช่วงเข้าพรรษา สาม เดือนนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญในการเปลี่ยนแปลงตนเอง แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นย่อมส่งผลดีจากตอนแรกแค่ตั้งใจงดดื่ม สาม เดือน อาจตัดสินใจงดดื่มเหล้าตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นางสมัยชนาราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง มอบหมายให้นายทวีกุลสวรรณ รองนายกอบต.หนองหลวง ร่วมโครงการสืบสานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภายในอำเภอเฝ้าไร่ คณะผู้บริหารสถานศึกษา ตำบลนาดี คณะครู นักเรียน ประชาชน และนางสาวประภาสิริศรีตบุตร เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย และมีนายยุทธนาศรีตบุตร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธี และยังมอบเงินสนับสนุนโครงการสืบสานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาประจำปี สองพัน พันห้าร้อยหกสิบห้า หมู่บ้านละ หนึ่งหมื่น บาท รวมเป็นเงิน เจ็ดหมื่น บาท เพื่อเป็นการสนับสนุนหมู่บ้านในการเข้าร่วมกิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษา พร้อมทั้งถวายต้นเงินและต้นเทียนให้ทั้ง แปด วัดภายในตำบลนาดี และมีพระครูพิพัฒน์จันทรังสี เจ้าคณะอำเภอเฝ้าไร่เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ณ วัดจันทรังสีวนาราม ตำบลนาดี อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย สำหรับสัปดาห์นี้มีข่าวที่สำคัญสำคัญเพียงเท่านี้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
อบต.หนองหลวงยินดีให้บริการบ่ให้ทุกท่านต้องรอ